สวัสดีครับ คลิปนี้อยู่อีกน้ำกันอีกหนึ่งคลิปครับที่พามาขี่ช้างจับตั๊กแตนครับ ขี่รถไถสีดหญ้าครับผม ข้านปานนั้นมันก็บ่เศร้าสิ มันก็หลายเหตุผลครับผม ลางเทียเขาจ้างคนฉีดมันก็ บ่ตายดีปานใด เพราะเขาเจ้าย่างเร็วครับก็ผสมยาอ่อน ก็เลยเฮ็ดให้ หญ้านี่ ตายครับแต่ว่าหัง ฟื้นไว้ บ่ดับแนวนะบ่ดับแนวครับ บ่แม่นว่าสิเฮ็ดจังซี่อยู่ซุคลองนะครับ คลองต่อไปก็สิใส่หางครับ หางเป็นตัวยิง อันนี้เป็นคลองคางครับเนี่ย คลองเก็บคางก็คือใส่ ถังไพ่ครับแต่ว่ามันอยู่ข้างหลังก็คือบ่ได้ไพ่ ตรงไหนบ่มีหญ้าก็เจ้าเล็กน้อย เดี๋ยวตายบ่ตายเดี๋ยวสิพามาเบิ่งผลงานครับ ถ้าช่วงนี้ขอตายทำไปก่อน จ้างเขาเจ้าเสียดมากอะ มันบ่ได้จังมากครับมันสิเป็นคือจังหญ้าเหี่ยวๆอยู่หน้ารถนี่ เหลืองแน่แล้วก็เขียวขึ้น ตอนนี้หญ้าเริ่ม งามครับปวดแล้วเนี่ย ตาจักหน่อยครับ ก็ดีแน่แต่บ่ได้ย่างครับ หางก็สิปล่อยอยู่สองหัวครับ ออกแห้งกว่านี้อีก แห้งกว่าหัวที่กำไว้นี่ อันเฮาสิเห็นเป็นตามธรรมชาติก็ อ้อยก็จะได้อยู่ ไร่ละประมาณ 7-8 ตันแล้วครับ อันเอาหญ้าบ่ได้ แต่ว่าเฮาเอาหญ้าได้ก็สิ10 กว่าตัน ว่าก็อย่างย่างแต่เราบ่เป็นตะความบ่ คลองข้างในหกครับเดี๋ยวจะเอารถหมดครับ อันนี้เป็นคลองรอบนอก ถังยาก็ที่เป็นถัง200 ลิตรครับ20 ลิตรครับอยู่หลังคน ไว้แต่เก็บหัวงาน โอ้ยมาหกปลาลูกมางานน่ะ ไอ้ตัวใดก็ขายตัวนั้นแล้วก็ลงหกรุ่นนี่ รถคลองพอดี เดี๋ยวขออนุญาตปรุงยาครับบัดนี้เราจะเอา หางตัวนี้เป็นตัวพ่นครับบัดนี้ หนักอยู่ครับ200 ลิตร เดี๋ยวปรุงยาจักบาทนะครับ ผสมน้ำนิดๆเราขออนุญาตพักกล้องแป๊บนึงครับผม ไปยาสองครับยามออกไว้ สองหัว เอาก็สิมนไปแต่ละล่องนี่สิล่ะครับ ตายว่าตายเดี๋ยวสิพามาเบิ่งไอ้ เมื่อที่มันเหย้ายาครับยา หกนะครับ โอ้ยร้อนแหงครับ เอาเร่งเร็วกะ ตัวคือเราครับเพราะว่าไอ้ยาออกแห้งครับ เป็นควันเลย เนี่ยก็ยังกันอยู่ หญ้าหน้าหนาเนี่ย เอายำไปมันเห็นหญ้าที่นอนลงครับเนี่ย ฟังนะ เดี๋ยวหาช่องว่างครับ หน้า ยานจะฝนมาครับฟ้าแหล่มาออกยางครับเลย หางตัวนี้เฮ็ดมาได้3 ปีแล้วครับ เพิ่งเอามาใส่ ว่าส่วนมากที่จ้างคนมาเสียบ ไปเบิ่งความแรงของมันครับ แรงส่ำใด ว่า สองหัวครับปิวคางได้ประมาณ50 เส้นฟังนั่นคือกันครับ ยาวตัวครับพวกเขาอดเอา หัวฉีดเทสหนาที่ไป คนขับก็ขับไป เฮ้ยโอ้ครับ เดี๋ยวมันได้ผลก่อนจังลองก๊อปปี้เพจเบิ่งครับ เอามาอยากได้พี่โอเป็นตัวครับเคลื่อนกับมีปั๊มไฟฟ้าครับทุกคนต่อมาจากหัวบวกหัวลบ ของรถไถเลยก็ได้ เฮ็ดเกษตรมันก็ต้องมีประยุกต์ไปแน่ครับ เอาสิมาเอาแต่ โลกเก่าๆเฮาก็เมื่อย ปั๊มฉีดยาว่างไว้แล้วครับ บ่ได้เอาลงรถครับนี่ไว้เก็บหัวงานยังอยู่มันโต พ่อของหวานครับพี่น้อง เฮ็ดให้มันตื่นครับมันยังบ่เมียนเนาะ มันตกใจมันตกใจ โอ้ยกูละลายตาที่มันจะมึงเฮ็ดหยังติ ห่างเที่ยงก็มีแม่แจมครับ ใกล้เบิดแล้วครับอดเอาอดเอา โอ้ใหญ่อยู่ มักกันขนาดเลยครับนี่โอ้ยอย่าทางปูดๆอยู่ เดี๋ยว ปิดพี่ติโอนครับ มันอาจแรงดันเข้าไปครับแล้วก็ ดันขึ้นหลังเดี๋ยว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 ใจเย็นเย็น วอนวอนขี่กบหน่อยปะ ภาษาไทยผู้ อึด อึด โอ้ โอ้ ได้มาแล้ว โอ้มันจะข่างแล้วนี่ แมวโบราณครับ สิได้ทางเดียวแล้วเมื่อนี้ คำพอดี บุย หวานสามารถครับนี่ โอ้เสียงข้างนอกวีวีอยู่ มักขนาดครับนี่งานรถไถ ใส่กับเหล่าขาวนี่เว้ยบริเหตุต่อเลยเหรอ นอกก่อน นะครับลองจะคำก่อน มักอีหลีครับแนวมูนี่แตนต่อเพิง มักกินครับ ออกหมดแล้ววะถือเรียนมาไว้ด้วยนี่ อยู่ง่ายกินสบายครับ มัก เดี๋ยวหัวหน้ามันยังกับเมียครับ ลูกกินทุกวัน นัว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  อุ้ยน้ำคือครับจับ ห้างกับห้างครับ อดเอา หน้าแดงเกลือกๆหรอก้นขนาดบริแบกสัง
นี่แม่ มาบินต่อไหมเนี่ยอย่าเขากว้างวะ เต็มพวงอะไรเลยหวาน ในปางที่ได้ดูครับ ดูหมดแล้วห้าง เดี๋ยวแต่หัวน้ำเนี่ยโปกๆอยู่ แซ่บเหล่าขาวสามารถครับ ที่รสหวานทานง่าย นี่นะ ง่ายที่ง่ายที่ครับนี่ บ่มีคำเขา หางนกปากกู เป็นแม่เบืองครับนี่ ปลายบ่เมื่อนเป็นเบือง ได้เรื่องเลย เพียงในไอ้ที่เจ็บแล้ว สนใจละกินอย่างเดียว บินหนี้ทำไม สงสัย บ่ตกใจเสียงรถ มันหยาดอายุก็ปากแล้วครับเนี่ย ปวดครับ น้ำหวานมุกปันไดครับเพราะน้ำหวานมันมุกคือลูกมันต้องเอาลูกมันมากินกับน้ำหวาน ปวดปากเลย ขอตัวสตาร์ทรถกันด้วยครับบัดนี้ กวนครับ สตาร์ทรถให้มันตื่นก่อนให้มันงงก่อนเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงครับ หวานตามมาครับให้เขาอ้อยอีก เบิ่งครับเบิ่งแม่มันงง อ่ะล้างปากก็เดินทางต่อครับ อีก 2-3 รอบก็กลับแล้ว มาเบิ่งผลงานแล้วครับ สีได้2 วันผ่านไปครับ ไว้ปานขีดตัวครับ เวลาสมอนี่ย่างเร็วครับ ลายตาก็อดเอาเด้อครับ เพราะว่ามัน บ่มีขากล้องครับ กับบ่มีจักเทื่อดอกว่า บ่มีไม้กันสั่นครับ ดิบๆเลย เป็นไงครับ งามบ่ เข่า ตามไปเบิ่งผลงานครับ มันจะได้ผลซ้ำใด สีตะเก้าก็ได้ผลดีอยู่ครับ เสียอย่างเดียวคือให้มันบ่ค่อยเหงา ตัวนี้ก็เหงาเติบอยู่ ข้านเลี้ยวข้านอวย โอ้ เจอบ่ แดงชื่นเลือดครับ เป็นไง มับแมงเลย หญ้าแก่ๆครับนี่7 ไร่ครับ เบิดอยู่ประมาณ400 ลิตร พอหยามนออกแห้ง ใส่2 หัว เข้าท่าครับ รอบต่อไปเฮาก็สิ เอาโรตารี่มาพาอีกรอบ แล้วก็จังสิฝังปุ๋ยเป็นสูตร15-15ครับเร่งลำ โอ้ถือว่าเด็ดอยู่ครับ ตายบ่ยั่งหยังเลย บ่ได้ตวงครับยาผสมตามความเข้มข้นเลย3 ลิตรต่อ200 ลิตร3 ลิตรกว่าๆอยู่ดอก โอ้เป็นแต่ยิ้มอยู่ครับกันเป็นจังซี่ นี่ครับช่วงหญ้าแห้งๆ นี่ เรียบร้อยเรียบร้อย นี่ครับหญ้าที่มันหกคักๆอยู่หน้ารถนะ สูงๆ มับเลย แต่สิมีน้ำก่อไว้นี่ครับสีดมาใส่บ่ได้เดี๋ยวไว้ก็สิงับน้ำกัน เดี๋ยวไปเบิ่งหัวงานสุดๆครับ ว้าย ตัวนี้มันจะเป็นปั๊มแรงดันครับ แม่นเฮาปิดกะปิดวิดีโอก็โดนเติมมันก็ยังไหลอยู่ หัวงานมันก็เลย ตายไปหมดเลยเนี่ย ตามที่เฮาอวย โอ้ ช่วงนี้ช่วงออกตัวครับ แรงดันบ่ทันละลาย แต่ทางในเรียบร้อย ถือว่า 80% นี่มับเบิดครับ โอ้ได้การได้การ คว้างนี่บ่เกี่ยวปานใดนี่ ช่วงหัวงานครับ ช่วงออกตัวบ่ค่อยแห้ง ช่วงเพิ่นแล่นออกมาแต่ทางในนี่วะแดงเสื้อเลือดออกมาเลย เดี๋ยวปุ๋ยมาเล่งให้วะที่นี่ ให้มันใหญ่ท่านกัน โอ้ถือว่าได้ผลดีอยู่ครับนี่ เศร้าใส่ไป 2-3 ปีแล้วครับ จนสนิมขึ้น เพราะว่า มันเกกาปีกมันก็เลยถอดปีกมันออก มับเลยมับแมงเลยปอ หญ้าหนาๆครับ เปื่อยลงเลย รุ่น ถ่วมล้อรถครับ ถือว่าได้ผลดีครับ กะ ไอ้มีก็ลองผลิตเบิ้งครับมันจะมีปั๊มไฟฟ้าก็จะง่ายกันครับ ใส่สวิตช์เป็นตัวคุ้ม เพราะว่าตัวนี้เฮ็ดมาแต่หลายปีแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ต้นทุนบ่หลายก็ลองผลิตเบิ้งครับ น่าจะบ่กี่บาทหรอก เพราะว่าถังก็ประมาณ400-500ปั๊มไฟฟ้าก็สิบ่ค่อยแพงปานใดดอก มันจังบ่จุกจิกอะไรครับ เฮาต่อจากไฟรถเป็นตัวสั่งเลย พี่โค้งใส่ดับหัน พอแรงดันมันสะสมครับ ช่วงเฮาโค้ง หัวมันก็ยังสิออกไปเรื่อยๆเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็ มาเบิ่งผลงานแล้วก็พึงพอใจครับ เดี๋ยวจะสิหาปุ๋ยมาใส่ท่านละบัดที่นี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ